เพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุด
เนสกาแฟกระป๋องเข้มเกินคาด
โปรดจงมั่น
การนิเย่ไมเซล่าขนาดใหม่ลองเลย
ถูกแล้ว
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะแฟซ่า Fresh Up ใหม่
อย่าสนใจ
New Mitsubishi Triton แกร่งลุยทุกอุปสรรค
ต้อนรับกลับเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุนครับผมเอาละฮะตอนนี้ถึงตาแชมป์ของเราบ้างแชมป์สามสมัยของเราต้องลงมาสู้บ้างตอนนี้สะสมเงินทุนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน มันพอที่จะ ส่งน้องเรียนแล้วจริงไหม มันพอที่จะส่งพี่เรียนแล้ว แล้วคราวนี้ มันถึงตาบ้างแล้ว อยากจะส่งตัวเองเรียนบ้างแล้วอยากกลับไปเรียนบ้างแล้วถูกต้องไหม คิดถึงบรรยากาศการเรียนไหม นี่คุณสร้างมันมาด้วยตัวเองนะ ขอให้โชคดีพร้อมแล้วจ้ะเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงครับที่จะใช้คว้าตำแหน่งแชมป์สี่สมัยเพลงนั้นคือเพลง
พร้อมค่ะ ถนนคนฝันค่ะ
พ่อกับแม่เลี้ยงอะค่ะส่งหนูเรียนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูหยุดปีนึงก็ได้ค่ะส่งพี่สาวเรียนให้จบก่อนค่ะแล้วก็ส่งน้องชายด้วยค่ะหนูคือเป็นรายได้หลักเลยค่ะเพราะว่าถ้าหนูเป็นอะไรไปคนนึงไม่สบายก็คือทั้งบ้านก็จะไม่มีรายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
นานนานที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับ แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่า ผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลงวันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่บอกใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลงวันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาคมเหงได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน ขอบคุณค่ะ
กิฟปราณบุรี พอเขามีเงินในกระเป๋าเจ็ดหมื่นเขาดูดูแบบร้องอุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะเออ ใช่ไหมไม่กดดันนะ
ไม่ค่ะไม่กดดันค่ะ
เออไม่กดดันเลยเป็นไงเป็นไงเพลงนี้ครับ
เพราะดีค่ะ
อืม
แม่นางไม่ได้มาคอมเมนต์หนูนะลูก แต่มาฟัง มาให้ประสบการณ์อะไรเงี้ยที่ผ่านมา แต่ที่หนูร้องนี่ มันน่าฟังอะฟังแล้วมันเพลินๆดีอะ
อืม อ่าฮะ
มันอิ่มเสียงก็อิ่มอะคือเล่นเสียงอยู่ในปริมาณพอดีพอดีอะลูก
อืม
สมบูรณ์ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การใช้เสียงหลบการใช้เสียงสองการใช้เอื้อนอันนี้พอดีแล้วก็อารมณ์เหมาะสมกับกับเพลงพอดีนะครับเรามีพรสวรรค์อยู่แล้วใช้มันให้ถูกใช้มันบ่อยๆพอใช้มันบ่อยๆแล้วมันจะเกิดความชำนาญ เราต้องร้องแล้วเอาใจฟังด้วย เราร้องไงมันเพราะจับใจไม่ใช่แค่หูได้ยินเอาใจได้ยินแล้วมันจะออกมาอย่างนั้น
ก็น่าจะเหมือนเข้าที่มั้งคะเหมือนแบบร้องมาหลายเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เริ่มความตื่นเต้นก็เริ่มคลายลงหลายๆอย่างมันความสบายใจมันส่งออกมาทางแววตาทางเสียงแล้วฟังเขากับเพลงมัน มันดูเข้าใจง่ายคือซื่อๆดีอะค่ะแพทชอบ
อืม
พูดถึงความงดงามที่เห็นเยาวชนทั้งทั้งสองคนได้สู้กันโดยใช้สะพานเสียงเพลง มาแข่งขันกันนะฮะ น้องจินี่ สู้เพื่อยืนหยัดกับสังคมแล้วก็ในวันที่ความไม่สมบูรณ์ของของครอบครัวเกิดขึ้นเนี่ยเด็กคนหนึ่งมีวิธีคิดที่จะอยู่ให้ได้ ส่วนน้องกิฟนี่เป็นการสู้เพื่อคนรักที่เหลืออยู่ และดูเหมือนว่าพลังตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเพลงที่เขาร้องนี่ เพลงนี้ครูว่าร้องดี น่าจะกว่าทุกเพลงที่เคยร้องมา
อืม
มาเพลงนี้รู้สึกว่าเรื่องจังหวะเหมือนไม่ไม่มีแผลแล้ว เหลือเพียงการ control เสียงที่ที่ยังคงอยู่แต่ก็น้อยลง อยากให้หนูเพิ่มความมั่นใจมากกว่านี้ลูกจริงๆมั่นใจแล้วนะแต่อยากให้เพิ่มมากกว่านี้สังเกตจากอะไรรู้ไหม เหมือนหนูร้องไปก็ยังท่องเนื้อไปด้วยอยู่ลูกเลยไม่กล้าเปิดปากกว้าง ถ้ามั่นใจหนูจะกล้าอ้าปากมากกว่านี้และเสียงที่ไพเราะของหนูจะส่งมาถึงคนฟังมากกว่านี้ แต่ที่ทำได้นี่ก็สุดยอดแล้วลูก ท่ามกลางความกดดันทำได้ขนาดนี้เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้สู้อย่างเต็มที่แล้วสำหรับนักสู้ทั้งสองคนบนเวทีแห่งนี้ตอนนี้กรรมการตัดสินใจได้เลยครับว่าวันนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ของรายการเราจะเป็นแชมป์สี่สมัยหรือเราจะได้แชมป์ใหม่ถ้าพร้อมแล้วเชิญตัดสินใจเลยฮะ ขอคะแนน